ต่อค่ะทุกคนจากคลิปที่เราขอบ่นหน่อยนะคะ จากคลิปที่แล้วไปแต่ว่าบ่นยาวหน่อยยังไม่จบต้องมาต่อ EP 2 ก็คือสั่งของจากเว็บนอกมานะคะ จากอังกฤษนะคะ 3 วันถึงแล้วก็ติดศุลมา 5 วันแล้วนะคะ ของเป็นของใช้ต่างๆ ของฝากของชำร่วยนะคะ ราคารวมๆอยู่ที่ 11,000 กว่าบาท แจ้งใบรายการสินค้าตรงตามสินค้าที่อยู่ในกล่องทุกอย่าง ภาษีรอบแรกคิดคำนวณมาอยู่ที่ 400 กว่าบาทนะคะ แต่พอยื่นเรื่องขอรับสินค้านะคะ ได้รับการคำนวณภาษีมาใหม่เป็น 6,000 กว่าบาท ก็คือเกินครึ่งของราคาสินค้าเลย ใน 6,000 กว่าบาทนี้นะคะ เขาชี้แจงว่า 5,000 กว่าบาทเนี่ยเป็นค่าภาษีนำเข้ากับค่า VAT แล้วก็มีอีก 500 กว่าบาทเป็นค่าดำเนินการนะคะ แล้วก็มี 200 กว่าบาทเป็นค่าคลังสินค้า แล้วก็อีก 200 บาทเป็นค่าผ่านพิธีศุลกากร ซึ่งเราก็แย้งไปนะคะว่ามันแตกต่างกันมากอย่างไม่สมเหตุสมผลเลย คือถ้าหากว่ามันเป็นขั้นตอนอะไรที่มันเป็นไปตามกฎหมาย เราก็ยินดีจ่าย แต่ว่าเราอยากจะมีความรู้ความเข้าใจว่าเขาใช้อะไรในการคิดคำนวณค่ะ เราเข้าใจนะคะว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีวิธีการในการคิดภาษีไม่เท่ากัน อย่างของฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยฐานภาษีก็จะสูงขึ้น แต่อันเนี้ยก็คือเป็นของใช้นะคะ เป็นแก้วน้ำเป็นหมอน เป็นของชำร่วยนะคะ ซึ่งเราสั่งมาใช้เองด้วยมาฝากด้วย แล้วเราก็ไม่ได้สั่งมาขาย เพราะว่ามันไม่ได้มีปริมาณชิ้นมากพอที่จะเอามาขายได้ แล้วราคามันก็ไม่ได้โดดมากนะคะ แต่ละชิ้นมันก็จะอยู่ประมาณ 6 ปอนด์ 10 ปอนด์ อย่างละชิ้น 2-3 ชิ้นประมาณนี้ เราก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันเข้าอยู่ในหมวดไหนใช้หลักเกณฑ์อะไรในการคำนวณ ตอนนี้ก็ยังไม่จบนะคะ เพราะว่ายังคงเอาออกมาไม่ได้นะคะของ แต่ว่าเราต้องจบคลิปแล้วล่ะ เพราะว่าเริ่มจะเมารถแล้ว เพื่อนๆใครมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ หรือว่ามีคำแนะนำยังไงก็รบกวนแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ